ตลกอีหลีขวบ
จังหวัดอุดรธานีเป็นที่แรก นี่นะคะ แขก VIP ของเราทุกท่านค่ะ ถือว่านะคะเป็นที่แรกเลยจะได้มาพบกับรองเท้าสวยๆนะคะ ของนางซีน่าของเรานั่นเองค่ะ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้เชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะพบกับน้องยูกิไหทองคำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เฟิร์นขอส่งเวทีนี้ให้กับน้องยูกิไหทองคำ
เดี๋ยวให้ตอนน้องผมเดี๋ยวน้องกำลังขึ้นเวทีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมนะครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างลูกสาวของเรา ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังก็ดูสวยสง่ามากจริงๆเลยนะคะ อีหล่าของเราใส่ชุดแบบนี้ดูสวยเลิศมากเลยนะคะ ดูสง่างามมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเวทีที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ งานของรองเท้าเจ้าสาวนะคะ อีหล่าของเราได้ขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีนะคะ แฟนคลับมาให้กำลังใจอีหล่าเราเยอะมากเลยนะคะ FC ของอีหล่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่แม่นะคะ หรือว่าเป็นน้องเป็นพี่นะคะ ทุกอายุเลยนะคะที่เชียร์และให้กำลังใจอีหล่าคนเก่งของเรานะคะ ซึ่งดูเลยนะคะ เด็กน้อยแค่อายุ 16 ปีนะคะ แต่ว่ามีความรับผิดชอบ แล้วก็ดูสวยมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ขนาดอีหล่าของเรายังไม่ทันเป็นสาวนะคะ ถ้าอายุ 18 19 นี่คือ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดพาทุกคนไปชมบรรยากาศของงานกันนะคะ แล้วท้ายคลิปนะคะ อีหล่าก็เจอกับบุคคลสำคัญด้วยนะคะ มาให้กำลังใจอีหล่านะคะ
โอ้โห สุดยอดมากๆค่ะ และนี่คือน้องยูกิไหทองคำค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมสวยขนาดนี้ลูก สวยมากนะคะ โอ้โห แล้วก็เสียงเพราะมากๆเลย วันนี้น้องยูกิค่ะ ให้ทักท แฟนคลับที่เขามารอกันหน่อยค่ะ ชาวจังหวัดอุดรธานีเชิญได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องยูกิไหทองคำนะคะกราบสวัสดีพี่น้องชาวอุดรธานีทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธซีรีน่าด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่วันนี้นะคะทางซีรีน่านะคะได้เชิญน้องยูกิมาค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าเลือกสวมใส่รองเท้าซีรีน่า
ค่ะ
ทำไมน้องยูกิถึงรู้จักกับรองเท้าซีรีน่าได้คะ
ก็คือหนูมีรุ่นพี่ในวงการค่ะที่เขาใช้ซีรีน่ามาก่อนค่ะ แล้วหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมดีไซน์เขาแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วแบบดูเด่นมากๆ
ค่ะ
ก็เลยพอได้ลองใส่ก็ใส่สบายแล้วก็ชอบมากๆค่ะ
เห็นว่าเลือกใส่บนเวทีเวลาไปร้องเพลงหลายคู่เลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะอะไรคือความประทับใจที่มีให้กับแบรนด์ซีรีน่าของเราคะ
ความประทับใจส่วนตัวแล้วก็ใส่สบายค่ะ เวลาที่เราแบบไปออกอีเวนต์ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะอะไรคือความประทับใจที่มีให้กับแบรนด์ซีรีน่าของเราคะ
ความประทับใจส่วนตัวแล้วก็ใส่สบายค่ะ เวลาที่เราแบบไปออกอีเวนต์นะคะ แล้วก็เราต้องร้องเพลงแล้วยืนนานๆหลายชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รองเท้าซีรีน่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่างเช่นวันนี้ค่ะที่น้องยูกิของเรานะคะได้สวมใส่อยู่ไหนหนูเดินออกมาโชว์ตัวด้านหน้านิดนึงค่ะลูกค่ะนี่นะคะรุ่นนี้เลย เป็นรองเท้าซีรีน่านะคะทรงคัทชูค่ะ แล้วก็มีดีไซน์นะคะที่เรียบหรูแต่ว่าสวมใส่สบายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปวดเท้าไหมเวลาที่สวมใส่
ไม่ปวดเลยค่ะหนูใส่มาจากบ้านประมาณ2 ชั่วโมงแล้วค่ะนั่งรอ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
ยังไม่ถอดเลยค่ะ
ค่ะนะคะ อย่างที่บอกค่ะว่ารองเท้าของเรานะคะ จะคำนึงเวลาที่สวมใส่ไปแล้วนะคะ จะต้องไม่ปวดเท้า
ค่ะ
และทำให้ผู้หญิงค่ะ ดูสวยงาม และก็ดูสง่างามแบบนี้นั่นเองค่ะ เอาล่ะนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูคอลเลกชันใหม่กันดีกว่าค่ะน้องยูกิเพราะว่าเรามีการเปิดตัวนะคะ
ค่ะ
เป็นรองเท้าเจ้าสาวคอลเลกชันซีรีน่ากูตู
ค่ะ
มีแอบเห็นมาหรือยังคะ
แอบเห็นมานิดนึงค่ะสวยมาก
นิดนิด นิดๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะต้องถือว่าเป็นรองเท้าเจ้าสาวนะคะ ที่น่าตื่นตานะคะที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเลยค่ะ แล้วก็คอลเลกชันนี้นะคะ ได้ถูกดีไซน์โดยตีความนะคะจากคอนเซปต์ Ethereal Beauty นะคะ หรือว่าความงามอันบริสุทธิ์ ราวกับความงามที่มาจากสรวงสวรรค์นั่นเองค่ะ ถ่ายทอดออกมานะคะ ผ่านฝีมือของช่างทำรองเท้าที่มากประสบการณ์อีกด้วย แล้ววันนี้ค่ะไม่ได้มีเพียงแค่น้องยูกิมาคนเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกเจ้าของแบรนด์ของเราค่ะ
ค่ะ
เขาเป็นคุณหมอด้วยน้องยูกิ แล้ววันนี้นะคะคุณหมอของเราค่ะจะมาพบกับชาวจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
แล้วก็น้องยูกิด้วยนะคะ ไม่รอช้าดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับแพทย์หญิงพัชรวรรณตันติรุ่งโรจน์ชัยเลยค่ะ นี่คุณหมอคนสวยของเรานะคะ เดี๋ยวคุณหมออยู่ตรงกลางได้เลยนะคะ ขอไมค์อีกหนึ่งตัวนะคะ ทีมงานค่ะ อ่ะทุกท่านค่ะขยับขึ้นมาด้านหน้าหน่อยนะคะ นี่เดี๋ยวให้คุณหมอค่ะทักทายชาวจังหวัดอุดรธานีทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ชาวอุดรธานีที่อยู่ที่นี่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณที่มา ร่วมชมงานเปิดตัวคอลเลกชันซีรีนากูตูด้วยค่ะ
นี่นะคะนี่คือเจ้าของแบรนด์ค่ะ Generation ที่ 2 นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณหมอด้วย อยากจะให้คุณหมอนะคะได้แนะนำค่ะถึงคอลเลคชันนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ สำหรับคอลเลกชันของซีรีน่านะคะ ทุกคอลเลกชันนะคะปกติเราก็จะไปดูเทรนด์จากต่างประเทศ ก่อนจะนำเอาแรงบันดาลใจมา พัฒนาเป็นสินค้าของเราค่ะ โดยคงคอนเซปต์ของซีรีน่าก็คือมีความหรูหราสง่างาม แล้วก็ประณีตค่ะ ซึ่งดั้งเดิมของเราเนี่ยเป็น มีช่างทำรองเท้าที่ทำรองเท้าแต่งงานโดยเฉพาะมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอหมอเห็นเทรนด์ของปีนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะทำรองเท้าที่มีความหวือหวา แล้วก็สร้างสีสันให้กับคอลเลกชันของซีรีน่าได้ แล้วก็สามารถให้ช่างของเราเนี่ยได้โชว์ศักยภาพ ความเป็นช่างทำรองเท้าชั้นนำของเขาออกมาได้ ก็เลยออกมาเป็นคอลเลกชันซีรีน่ากูตูค่ะ
นี่สุดยอดมากๆค่ะ เอาล่ะนะคะ เชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะเห็นหน้าของเราค่ะ
เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศข้างๆเวทีให้ชมนะฮะ
อย่างที่บอกไปนะคะเรามีการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ ที่วันนี้ค่ะนำท่านนะคะได้มาพบกับรองเท้าคู่สาว
โอ้วันนี้มีพี่ตั้มมาด้วยนะครับผมตั้มสวัสดีครับ
สวยมากสวยทุกคู่จริงๆนะคะพาดูไปเมื่อ
น่ารักมากๆเลยนะคะ พี่ตั้มนะคะ มาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ถ้าว่างก็คือไม่พลาดนะคะ จะต้องมาให้กำลังใจน้องทุกกับทุกงานเลยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีๆ ดีต่อใจนะคะ จากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจนะคะ และที่พลาดไม่ได้ทุกท่านเลยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ